สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้มีตำแหน่งงานว่างจากธนาคารกรุงไทยมาแจ้งให้รับทราบค่ะ เนื่องจากธนาคารกรุงไทยได้ทำการเปิดรับสมัครพนักงาน วุฒิการศึกษาตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่าม สาม นะคะ แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าม หก นะคะ ปวช และปริญญาตรีทุกสาขาวิชาค่ะ รายละเอียดของตำแหน่งที่เปิดรับสมัครต่างๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะคะ คือตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดค่ะ มีด้วยกันหลายสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งที่เปิดรับสมัครนะคะ สาขาถนนวิภาวดี ห้า อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ สาขาที่สองที่เปิดรับสมัครค่ะ อาคารสวนมะลิ เขตบ้านหม้อ กรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ สาขาที่สามที่เปิดรับสมัครนะคะ อาคาร เค พี ไอ ประตูน้ำกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปสาขาที่สี่นะคะ ตำแหน่งที่เปิดรับคือคนสวนค่ะ เป็นเพศชายนะคะ อาคารพิบูลสงคราม ใกล้สะพานพระรามเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ สาขาที่ห้าที่ทำการเปิดรับสมัครนะคะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งพ่อบ้าน เป็นเพศชายนะคะ อาคารประทุมวันค่ะ สาขาที่หกที่เปิดรับสมัครนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าคนสวน เขตลาดพร้าว เพศชาย แล้วก็สามารถขับรถยนต์ได้ด้วยค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครนะคะ มีสัญชาติไทยค่ะ จะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ไปจนถึง ห้าสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ มีจิตใจบริการ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดสนใจตำแหน่งต่างๆที่กล่าวมานะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่คุณเฉลิมพงศ์ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก แปด หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ หรือสมัครแอดไลน์ส่งประวัติเพื่อพิจารณาได้ตามลิงก์ในคลิปได้เลยนะคะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งพนักงานขับรถประจำธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขาที่เปิดรับสาขาแรกนะคะ คือสาขาสวนมะลิ เขตคลองถมกรุงเทพมหานครค่ะ สาขาที่เปิดรับสาขาที่สองนะคะ คือสาขาพัฒนาการกรุงเทพมหานครนะคะ ตำแหน่งที่สองนะคะ เป็นตำแหน่งพนักงานขับรถเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการขับรถผู้บริหารนะคะ สาขาที่เปิดรับสาขาแรกคือสาขาลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ สาขาที่เปิดรับสาขาที่สองนะคะ คือสาขาสาธุประดิษฐ์ สิบสอง กรุงเทพมหานครค่ะ วันเวลาการปฏิบัติงานนะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ยังไม่รวม โอ ที นะคะ ต่อไปเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครนะคะ หนึ่ง เป็นเพศชายค่ะ สอง อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ สาม วุฒิการศึกษาตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หกขึ้นไปค่ะ สี่ ไม่มีประวัติอาชญากรรม ห้า ขับรถเกียร์ออโต้และเกียร์กระปุกได้ หก มีใบขับขี่ สาม ปีขึ้นไปค่ะ เจ็ด มีจิตใจบริการ แปด มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เก้า มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ และสำหรับเอกสารประกอบการสมัครนะคะ ก็จะมี ห้า ข้อนะคะ ข้อหนึ่ง คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ข้อสอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาวุฒิการศึกษา สี่ สำเนาใบทหารผ่านศึกสดแปดหรือ สี่สาม ห้า สำเนาใบขับขี่แล้วก็ตัวจริงของใบขับขี่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจสมัครนะคะ ก็สามารถติดต่อคุณเฉลิมพงศ์ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก แปด หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม ค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครตำแหน่งต่อไปนะคะ คือตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการติดตามหนี้ทางโทรศัพท์ค่ะ Phone Collector นะคะ สถานที่ปฏิบัติงาน หนึ่ง อาคาร เอส เอ็ม Tower บี ที เอส สนามเป้า เขตพญาไท กรุงเทพมหานครค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ หนึ่ง เพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ค่ะ สอง อายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ สาม วุฒิการศึกษาตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ หก ปวช ปวส และปริญญาตรี ทุกสาขาวิชาค่ะ สี่ เพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะคะ ห้า สามารถทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ได้ หยุด หนึ่ง วันค่ะ หก ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต เจ็ด ไม่มีประวัติอาชญากรรมค่ะ ค่ะ ในส่วนของรายได้จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ กรณีแรกสำหรับผู้ที่มีวุฒิมัธยมศึกษาปีที่ หก วุฒิปวช และปวส จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวก Incentive นะคะ หรือว่าเบี้ยขยัน แล้วก็ โอ ที ด้วยค่ะ กรณีที่สองนะคะ ท่านที่ใช้วุฒิปริญญาตรีนะคะ ก็จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท บวก Incentive นะคะ หรือว่าเบี้ยขยันนะคะ แล้วก็ โอ ที ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสมัครนะคะ ก็สามารถติดต่อคุณเฉลิมพงศ์ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก แปด หนึ่ง ห้า แปด ได้เลยค่ะ